มาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Grand Theft Auto V โดยวันนี้น้องชายจะเป็นพ่อมดเว้ย จากกระแสเกมพ่อมดแม่มดในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มาแรงมากเลยนะครับไหนๆวันนี้ก็เจอคนดังอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้วเนี่ยไอช้างก็จะทำการลองเป็นพ่อมดดูครับผม จังวันนี้พี่เพิ่มจะลองใช้คาถาเวทมนต์ดูเราทุกคนนะมันจะเป็นยังไงนะครับขออนุญาตทำการเสกพี่คอโน่ฟุบเอาจะฟับว้าว น้องๆดูพี่คอโน่กลายเป็นถังอะครับ พลังไม้กายสิทธิ์โคตรตึงครับทุกคนนะน้องๆคนไหนดูแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็น่าจะรู้จักคาถากันนะครับ บิงกาเดียมเลวิโอซาปิ้ว <laughs> ทีเดียวทุกคนหูยมีไฟด้วย พลังอย่างตึงนะครับพลังเวทมนต์ของเราเหลือยอดนักซิ่งใช่ไหมขออนุญาตทำการไล่เวทมนต์ครับผมอุ้ยโอ้โหยกขึ้นไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห โคตรตึงนะครับแบบนี้เราต้องไปเล่นในเมืองครับผมทุกคนนะจังวันนี้ขออนุญาตทำการเรียกไม้กวาดมาครับผมเชดอ การเป็นโลกพ่อมดแม่มดเนี่ยก็ต้องมีไม้กวาดใช่ไหมไปครับผมเฮ้ยเจอเฮลิคอปเตอร์ไล่คาถาใส่ไปเลยหูย พายุไฟครับผมนะ ไอช้างกลายเป็นตัวร้ายไปเลยเนี่ยอ้าวอ๊บลงอย่างสวัสดิภาพครับผมอุ้ย กลายเป็นแสงได้ด้วยเหรอวะ เชโด รู้สึกว่าพ่อมดไอช้างนี่เริ่มหิวตรีนละจังวะดีขออนุญาตใช้คาถาโอ้โห คาถาพิฆาตแน่นอนทุกคนนะเป็นไฟสีเขียวนะครับ อาวาเคอัพไลน์นี่โอ้โห ใครดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาอินจัดนะครับเอา นักดับเพลิงจะใส่เดียวไอ้ช้างเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ยต่อยพ่อมดทำไมครับ เสกให้มันกลายเป็น ถังแก๊สครับผมโอ้โห โดนหมากัดหมาก็ต้องกลายเป็นถังแก๊สไปน้อง เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับพ่อมดครับผมมาเลยคาถาวิชาว้าว โอ้โหเหมือนจะเสกถังแก๊สออกมาครับผมอุ้ย คาถานี้มันเป็นการจับเหวี่ยงว่ะ โอ้โห แม่งเหวี่ยงรถบรรทุกครับผมเวอร์จัด พลังเวอร์จัดเลยช้าง โยนมอไซค์ไป ใครหน้าไหนก็ไม่รอดครับผมนะโอ้โหแต่คาถาไฟนี่เท่จัดเลยครับ เวลาเสกแล้วแบบว่ามีวงกลมไฟขึ้นมานะเอ้า ไอ้นี่เปรี้ยวไอ้นี่เปรี้ยวแบบนี้ต้องตามครับผมนะ เอกกล้ามากขออนุญาตทำการเรียกไม้กวาดแล้วก็ขี่ตามไปครับผม อุ้ยเอ้า อ๋อยกรถมาฟาดตัวเองนะครับ เฮ้ยน้องๆดูไม้กวาดเดี๋ยวมันสามารถบินตามเราได้ด้วยครับ โอ้โหโลกเวทมนต์มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะทุกคนนะ คาถาถัดไปครับทุกคนเป็นคาถาเรียกสายฟ้านะครับจังหวะนี้ทำการสายฟ้าฟาดโอ้โหอย่ากระทอเทพเจ้านะครับ พลังสายฟ้า โอ้โหแฮร์รี่พอตเตอร์มันเรียกสายฟ้าได้ด้วยเหรอวะเนี่ย ทางนี้คนเยอะคนเยอะๆก็หัวไปเลยช้าง ตีเพิ่มว่าพายุทอร์นาโดไฟเนี่ยมันสวยสุดเลยนะครับนะ
Okay.
สำหรับการเป็นคาถานะครับอ๋อโดนรถชนอีกแล้วอะไรวะต่อไปเป็นคาถากรงเล็บปีศาจ คาถาฟาดครับผมทุกคนนะ โอ้โหคาถานี้เวอร์จัดเลยว่ะขออนุญาตฟาดรถโอ้โหดู โอ้ แค่สะบัดไม้รถก็ปลิวแล้วอะครับ พลังนี้ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย ไอช้างอย่างตึงนะครับ EP นี้ พลังกรงเล็บเสือกรงเล็บเสือเป็นยังไงวะกรงเล็บเสือ กรงเล็บเสือโอ้โห เหมือนจะเป็นประมาณว่าเป็นแสงเลเซอร์ออกมานะครับ สุดจัดประหยัดจริง ตอนนี้ทั้งเมืองก็วุ่นวายนะครับนะ ไอช้างคนเดียวเลยนะครับ <laughs> พลังพายุไฟหยุดได้ทุกอย่างไอ้น้อง โอ้โหดูดิ เวอร์เกิน น้องๆว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยมันต้องสู้กับใครวะแบบว่าเอามา vs กับซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ย ถ้าน้องอยากดูคนไหนก็ทำการคอมเมนต์ไปได้เลย นี่ก็คือพลังคาถาทั้งหมดก็บอกทุกคนนะก็ต้องบอกเลยว่าเยอะจัดเลยนะครับเราจะลองไปทีละคาถาทุกคนนะเริ่มจากคาถานี้เลย ดูจากทรงแล้วน่าจะใช้กับคนนะครับพี่เพิ่มขออนุญาตตามหาคนแป๊บ เอ้ยดุมขอลองเสกหน่อยดิ ดูครับผม ไอ้หนุ่มคนนี้มันจะซัดไอ้ช้างครับผมนะข้อหาทำลายบ้านเมืองโอ้โห เอกกล้ามากเลยนะที่จะมาเล่นกับพ่อมดช้างเสกไปเลยเพื่อนอุ้ย กลายเป็นหินหรือเปล่าเมื่อกี้ รู้สึกว่าเสกแล้วเขาจะแข็งนะครับโอ้โห เหมือนจะเป็นคาถาสตาร์ฟว่ะ คาถาทำให้ร่างกายหยุดการเคลื่อนไหวฟึบ กลายเป็นหุ่นแล้วทุกคนนะ แตกตื่นกันละจ้าแตกตื่นกันละจ้า แต่ดูจากลักษณะคาถานี้เนี่ยคนโดนจะยังไม่ตายเอาทุกคนนะแค่เคลื่อนไหวไปได้นะครับน้องๆดู <laughs> สายตาพี่เขานี่อาฆาตจัดนะครับอาจารย์ทำการปลดล็อกคาถาหือเป็นไงตายไหม ไม่ตายนะผมทุกคนโอ้โหวิ่งหนีวิ่งหนีเลย จะไปไหนพี่โอ้โหถังขยะอัดไปเลยน้อง พลังส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ไม้คทาทุกคนนะมันถึงจะแบบว่าทำการเรียกออกมาได้นะครับ ถ้าไม่มีไม้คทานี่ก็คงจะทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอ๋อ ซึ่งพี่เพิ่มมองว่ามันก็แบบว่าไม่ได้ตึงอ่ะ ถ้าแบบว่าไม่มีไม้ก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเหรออะไรครับลุงโอ้โหกลายเป็นถังแก๊สไป อ่าฮะ ที่สำคัญเลยก็คือมันมีไม้กวาดครับผมทุกคนนะมันสามารถบินได้นะครับจะไปไหนก็ได้และความเร็วนี่พี่ต้องบอกเลยว่าโคตรแรงนะลองบินขึ้นตรงๆเลย โอ้โห ไว้ อะไรวะเนี่ย <laughs> ถ้าขึ้นโคตรจี้โอ้ทุกคนนะเหมือนในช้างกำลังนั่งอื้ออะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงจัดครับทุกคนนะโหดู ไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์นี่เกินไปนะครับขึ้นมาแบบว่าแทบจะออกนอกโลกไปแล้วอะ เดี๋ยวพี่ว่าเราไปได้ข้างล่างดีกว่า
Okay.
พี่ว่าเรามาทำการลองสู้กับตำรวจดูเอาทุกคนนะกองทัพเหล่า GTA นะครับว่าจะหยุดไอ้ช้างคนนี้ได้หรือเปล่ามาเลยน้อง เริ่มจากพายุทอร์นาโดไฟเอาทุกคน โอ้โหต้องบอกเลยว่าแป๊บเดียว6ดาวพี่บอกเลย พลังมันเวอร์เกินนะครับเสกรถบรรทุกให้กลายเป็นถังแก๊สอ๋อเป็นไง มันน่าจะเสกเป็นอย่างอื่นได้บ้างเนาะ พี่เบิร์รู้สึกว่าถ้าเสกเป็นอย่างอื่นได้ดิมันจะเท่กว่านี้นะครับอ๋อ ไม่เป็นไรน้อง ฟาดระเบิดไฟไป เหวี่ยงครับผม คาถาที่โกงเลยก็คือคาถาเหวี่ยงของนี่แหละดูนะ เอารถไปกินเป็นไง ตำรวจจะเข้ามาหรือเอาไอ้ช้างยากหน่อยนะ EP นี้ เอาเลยเอาเลย เจ้าจริงๆเหรอพี่จัดให้เลยคูซิโอ คาถาพิฆาตครับผมทุกคน อวาดเครับลายครับผม นี่อุ้ยมีเสียงวันเดอร์มอร์ด้วยว่ะอวาดเครับลาย ของจริง คาถานี้ในหนังคือตายแน่นอนนะครับใครโดนเนี่ย มาเลย ยกรถหน่อยยกรถหน่อย จังหวะนี้เหวี่ยงไฟไปเฮ้ยเครื่องบินมาว่ะ เฮลิคอปเตอร์กลายเป็นถังแก๊ส <laughs> เป็นไงตำรวจล่วงเลยโอ้ทุกคนนะ โอ้โหเองห้าไก่ช้างเหรอ นี่ โคตรโกงเลยนะครับ พลังสายฟ้าฟาดลงมาฮอมาอีกแล้ว ฟ้าผ่าฮอโอ้โหโคตรสวย โอ้โหตัวตึงว่ะ มาเลยน้องพายุไฟแฮร์รี่พอตเตอร์ เผาไปครับผมนะ เผาแล้วก็เหวี่ยงของเข้าไป จะไปไหนครับ หน่วยสวงสวัสดยังหนี กลัวละสิกลัวละสิไอชามันของจริงนะโว้ยรอบเนี้ย ต่อไปเป็นพลังฟาดครับผม พลังนี้พี่ต้องบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวนะ ถ้าโดนมันเนี่ยเละแน่นอนนะครับดู โอ้ย เอาคนมาฟาดแบบนี้นี่ไม่ไหวครับผมนะ มาเลยอื้อฟาดใส่รถครับผม เพียงแค่โบกมือก็เดี้ยงเสียแล้ว อาวาเคดับไล หลักๆพี่ว่าเวทมนต์ก็มีประมาณนี้ครับผมทุกคนนะอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเจด้อเอาคนมาลอยได้ด้วยครับผมเป็นบริวารเป็นบาเรียป้องกันอะไรอย่างงี้ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลยทุกคนดูดิ พี่เพิ่มเรียกรถมาลอยอยู่ข้างได้ด้วยว่ะ เอาฮอมาลอยหน่อยดิเอาวาเคดับลอยเอ้ยลอยไป คาถาอะไรมวยหมดแล้วตอนนี้ ระเบิดไปเลยฮอ เสกฮอหน่อยข้างบน ล่วงครับผม โคตรตึงโคตรอันตรายนะครับ ขี่ไม้กวาดหนีดีกว่านะ ดูดิครับถ้าสู้ไม่ไหวก็ขี่ไม้กวาดหนีอะเฮ้ยมันโกงไอ้ บินชนตึกครับผมโทษที มันโกงไปหรือเปล่าพลังนี้ เดี๋ยวเพิ่มว่าพี่เพิ่มจะไปกบดานบนบอลลูนครับผมทุกคนเนาะ บอลลูนครับผมข้างบนนี้เลย automatic มาครับขออนุญาตแวะเสกฮอหน่อยดิ เสกให้กลายเป็นถังแก๊สปิ้ว <laughs> ล่วงครับผมนะ มา เรามากบดานแบบว่าพระเอกพระเอกครับผมอุ้ยได้เวลาจอดบนบอลลูน แป๊บ โอ้โหเป็นไง ไหนดูซิว่าจะมีใครมาจับพี่ได้หรือเปล่า มันมาจริงๆว่ะโหกัดไม่ปล่อยเลยเลยน้องกลายเป็นถังแก๊สไป เอาไม่ล่ะเหวี่ยงถังแก๊สครับผมเชดโดไอ้ต้องเจออาวาดเคดับไลอุ้ยบนฟ้าครับผมนะ ชิลละงานนี้นะครับ อาวาดเคดับไล ตาถั่วด้วยประเด็น พายุไฟ อุ้ย ทีเดียวหายหมดทุกคนนะ อ๋อลุงขับให้มันติ้งซิ่งหน่อยดิ โอ้ผมมารีบรู้ไหม กลายเป็นทางแก๊สไป <laughs> แม่งลัมเบลเลอร์ผมเฮ้ยช่วยชีวิตลุงเร็ว ไม่ลุงหยุดก่อน โอ้ช่วยชีวิตลุงไม่ทันครับผมทุกคนนะ ปะโถเอ้ยผมขอโทษลุง พี่เพิ่มลองเสกไอ้ช้างอีกคนหนึ่งเอาทุกคนนะมาต่อสู้นะครับอุ้ยมันเป็นพ่อมดเหมือนกันครับผมทุกคนดูดิเชโด มวยถูกคู่มาแล้วผมนะ อุ้ยเอ็นตายเด้อ โอ้โหแม่งไม่ให้พี่เล่นเลยว่ะ <laughs> มวยถูกคู่ครับผมทุกคน เองจะเอาเลยเองจะเอาเลยตาพี่ครับผมตาพี่เอาคืนครับผม โอ้โหมันเลยเนี่ยอยากกันในหนังอยากกันในหนังมาเลย ไอ้ช้างตัวร้ายครับผมนะเอาตายแล้วเหรอ ยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่ตายใช่ไหม เมื่อกี้เล่นพี่สยับเลยครับผมนะ อ๋อมันตายง่ายจังวะทุกคน ไหนขอลองอีกตัวหนึ่งดิมาแล้วผมนะ เราจะเปิดก่อนเลยนะครับจังวันนี้ ทำการเหวี่ยงรถไปเลย เฮ้ยมันหนีพี่ว่ะ รอบนี้มันหนีพี่ว่ะทุกคน ไอ้ช้างตัวร้ายโอ้ยโดนแล้วโอ้ยอย่าบึ้งอย่าบึ้งขอตั้งหลักก่อน อู้มันจะเอารถทุบพี่ อาวาตเคดับลายเอือ ไฟก็ไฟเถอะวะ มาผม ซีฉีด โอ้โหตายแล้วเหรอ ทำไมมันตายง่ายอย่างวะทุกคน ลุกขึ้นมา คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนนะสำหรับมอดแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับพี่จะทำการทิ้งท้ายไปด้วยตรงนี้เลยละกันนะ
Okay.
ถ้าน้องชอบก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วก็ชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาจากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ